ครับ
วันที่ 27 เนี่ยค่ะ
27 นะครับจำชื่อ
ก็ผมว่าอยู่ในดุลพินิจของท่านที่จะมาชุมนุมนะครับว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดใจบาดตายหรือเปล่านะครับบาดคอขาดบาดตายหรือเปล่าเพราะว่า เวลานี้ประเทศต้องการความสามัคคีของคนในชาติแล้วเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นและมีลักษณะที่บุกรุกลุกล้ำแล้วก็สร้างความเสียหายกับชีวิตประชาชนนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีลักษณะเกิดภาวะรุนแรงขึ้นนะครับมันจะพัฒนาไปสู่สงครามได้ซึ่งขณะนี้ยังถือว่าเป็นการปะทะกันนะครับโดยใช้อาวุธหนักที่รุนแรงนะครับเราก็ได้พิทักษ์รักษาพื้นที่ของเราไม่ให้ล่วงล้ำเข้ามาแล้วก็รักษาอธิปไตยของประเทศชาติอย่างรุนแรงอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ทางกองทัพเข้าใจเจตนาร่วมกันได้คุยกับทุกเหล่าทัพแล้วเพราะนั้นในระหว่างนี้ผมว่าประชาชนน่ะช่วยแสดงความเห็นและบอกหน่อยว่าอย่าเพิ่งมาใช้ความต้องการทางการเมืองหรืออะไรเนี่ยมาทำให้เกิดความไม่เป็นเอกภาพในประเทศแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาที่เรากำลังสู้อยู่กับภัยรุกรานจากภายนอกนะครับวันนี้ต้องรวมพลังกันครับแล้วก็ต้องช่วยกันเพื่อจะสร้าง กำลังและแก้ไขปัญหาของประเทศ โอเคนะครับ